สวัสดีพี่ๆนาข้าวนะครับผมวันนี้อยู่ที่จังหวัดพิจิตรนะครับผมเป็นนาข้าวของพี่อดุลพื้นที่ทั้งหมดนี้คือ 28 ไร่นะครับผมไถไปแล้ว1รอบล่อข้าวดีดข้าวเด้งขึ้นมาอย่างที่เห็นนะครับ พี่ๆที่มีปัญหาเรื่องข้าวดีดข้าวเด้งนะครับผมและต้องการย่อยสลายตอซังข้าวข้าวไม่กินปุ๋ยนะครับมาดูครับผมเรามาดูนะครับผมอันนี้เป็นเครื่องวัดปุ๋ย NPK นะครับผมเนี่ยในนาของพี่อดุลตอนนี้นะครับผมตัวไนโตรเจนนะครับ 1,650 กว่านะครับพี่ครับตัว P นะครับผมมี194นะครับผม ส่วนตัว K ของมี251นั่นหมายความว่าดินของพี่อดุลมีปุ๋ยอยู่ในนี้แต่ข้าวกินไม่ได้มันอยู่ในรูปที่ข้าวกินไม่ได้มันจะไปโดนตัว P นี่บล็อกหมดเลยนะครับผมวิธีแก้ไขก็คือใช้จุลินทรีย์ซุปเปอร์ไฟในการย่อยสลายปุ๋ยเคมีตกค้างในดินนะครับผมแล้วข้าวดีดข้าวเด้งพี่ๆดูนะครับผมอย่างนี้นะครับเอากล้องมาใกล้ๆนะครับผมข้าวดีดข้าวเด้งพี่ๆเห็นไหมครับอยู่อย่างเนี้ยอย่างเงี้ยนะครับผม อันเนี้ยพอเวลาพี่ปล่อยน้ำไปใช่ไหมหรือว่าถ้าเป็นสูตรของพี่อดุลนะเขาจะพอมันเขาลอกมันขึ้นมาเขาจะใช้ยาฆ่าหญ้านะครับผมถ้าพี่ๆฉีดยาฆ่าหญ้ามันนะครับเมล็ดที่อยู่ข้างในเนี่ยอันนี้ให้จุลินทรีย์ย่อยแต่ก่อนที่จะเอาจุลินทรีย์ลงให้ห่างกับยาฆ่าหญ้าอย่างน้อย 7-10 วันเป็นอย่างน้อยนะครับผม ตัวนี้นะครับผมมันจะไปย่อยเมล็ดข้าวดีดข้าวเด้งที่อยู่ในดินให้พี่ๆได้ตัวนี้นะครับผมคุณสมบัติของเขานะครับสรุปย่อยสลายตอซังนะครับผมย่อยสลายข้าวดีดข้าวเด้งนะครับย่อยสลายปุ๋ยตกค้างในดินที่เห็นนี้นะครับผมทำให้ต้นข้าวกินปุ๋ยได้ แล้วก็ปรับสภาพดินค่า pH ให้พี่ๆด้วยเอามาดูเลยนะครับ เท่าไหร่นะครับผม6นะครับ <laughs> นี่นะของพี่อดุลมี6นะครับค่า pH นะ ประมาณนี้นะผมอันนี้จุลินทรีย์ซุปเปอร์ไฟจัดการให้พี่ๆหมดนะครับ1กิโลนี้ใช้ได้10ไร่นะครับพี่ๆวิธีใช้ฟังดีๆนะครับผมมันเป็นจุลินทรีย์5สายพันธุ์มันอยู่ในสปอร์นะครับผมวิธีใช้จึงต้องแช่น้ำไว้ก่อนใช้นะครับระยะเวลาแช่ก็คือ 3-6 ชั่วโมงนะครับผมอย่าน้อยกว่า 3 มันจะไม่ทันออกมาจากสปอร์นะครับผมแล้วก็อย่าเยอะกว่า 6 ชั่วโมงเพราะว่ามันจะกินกันธรรมชาติของเขาเขาจะกินกันนะครับให้มันมากินเม็ดข้าวดีดข้าวเด้งให้มันมากินปุ๋ยตกค้างอะไรพวกนี้นะครับผมแช่ไว้ 3-6 ชั่วโมงเสร็จแล้วนะครับผมพี่เอาฉีดพ่นลงนาข้าวที่มีน้ำ หรือว่าที่นาข้าวที่มันชื้นแฉะ หรือว่ามีน้ำขังนี่ยิ่งดีเลยนะครับผม ถ้าไม่ฉีดพ่นจะใช้โดรนก็ได้นะครับผมวิธีที่ง่ายที่สุดคือปล่อยตามทางน้ำครับพี่ๆเขาเป็นสิ่งมีชีวิตเดี๋ยวเขาจะไปแพร่กระจายในนาข้าวพี่ๆนะครับผมไปจัดการปัญหาเหล่านี้ให้พี่ๆนะครับผมอันนี้คือซุปเปอร์ไฟนะครับเวลาหลังจากที่เราแช่ไว้ในนาข้าวเนี่ยแช่ไว้ 7-10 วันนะครับผม ตอซังยุ่ยนะครับผมตอซังข้าวนะครับผม ปุ๋ยตกค้างในดินจัดการให้นะครับผมเม็ดข้าวดีดข้าวเด้งจัดการให้เม็ดเนี่ยจัดการให้เลยนะครับผมนะพี่ๆนะอย่าลืมนะครับซุปเปอร์ไฟนะครับผมจุลินทรีย์เพื่อพี่น้องชาวนาของประเทศไทยครับ